CrewAI มาแล้วนะคะสำหรับให้ เอ ไอ หลายตัวมาช่วยส่งต่องานให้เกิดงานวิจัยที่ดีที่สุดเข้าหน้าเว็บไซต์นี้เลยนะคะ C R E W A I นะคะแล้วเราสามารถที่จะให้เจ้า CrewAI เนี่ยคิด agent หรือว่าใครที่เกี่ยวข้องในการทำงานวิจัยบ้าง อย่างเช่นนักวิจัยมืออาชีพ peer review นะคะ สมมุติบทบาทเป็น เอ ไอ ตัวนั้นๆ แล้วเขาจะส่งต่องานกันเองนะคะแล้วสุดท้ายเราจะ generate เป็นผู้ตอบแบบสอบถาม ผู้ให้การสัมภาษณ์ หรือว่าใด ๆ ที่เกี่ยวกับงานวิจัยของเราเลยนะคะ ผู้อ่าน ไอ อาร์ บี นะคะ สมมุติเข้าไปในนี้ได้หมด แล้วสุดท้ายมันจะ generate ออกมาเป็น coding เอา coding นี้ล่ะค่ะไปสร้างใน programming นะคะ ก็คือการใช้ generate ออกมาผ่านโค้ดที่เขาสร้างขึ้นแล้วไม่มีความเชี่ยวชาญด้านโค้ดเราก็ก๊อปไปใช้แค่นั้นเอง แค่รู้วิธีการเชื่อม เอ ไอ แต่ละตัวนะคะ แล้วรู้วิธีการ add ข้อมูลเข้าไป แบบนี้เราจะได้สิ่งที่ตรงเป้าเหมือนเข้าไปดูสมองของ เอ ไอ เลยว่ามันคิดยังไงในการคิดชิ้นงานออกมาสำหรับ CrewAI แบบนี้นะคะ ใครชอบคอนเซปต์แบบนี้นะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ kruvictor งานวิจัยใช้ เอ ไอ ทำได้เลยนะคะ